I met you in a dark. You gave me fever.
ตอนนี้เวลาประมาณ 7:40 แล้วนะคะ ก็จะทานข้าวก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นเรือไปดูเขาสามเกลอกันนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศ ของเวลาประมาณ 8 โมงค่ะ ตอนนี้ทานข้าวเช้าแล้วค่ะ เตรียมจะไปดูเขาสามเกลอกัน
I didn't know
ตอนนี้เราก็ไปแล้วนะคะ บาย
I didn't know it was over. Take care of you. Take care of you. I met you on and on. You never gave me an answer.
เหมือนได้กลิ่นขี้ค้างคาวเลยอะ
Only one. I didn't know it was over. Take care of you.
เขาสามเกลอ เนี่ยเหรอ เขาสามเกลอ นี่คือเขาสามเกลอนะคะ
จบแล้ว
ตอนนี้เราอยู่เขาสามเกลอกันนะคะ ระวังหินถล่ม
อันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังผ่านเขาสามเกลอกันแล้วนะคะ นี่ก็เวลา 9:30 แล้วนะคะ เราก็จะไปถึงท่าเรือประมาณ 10 โมง ประมาณนี้เพราะว่ามุ่งหน้าไปที่ท่าเรือกันตอนนี้หลังจากที่ดูเขาสามเกลอค่ะ บรรยากาศตรงนี้ก็ ห้อมล้อมไปด้วย ภูเขานะคะ
ไม่ลืมของที่ไทยนะ
คิดว่าไม่ลืมนะคะ
ลืมบอก
กลับไปอาจจะนึกได้ ตอนนี้อ่านนึกไม่ได้ค่ะ
2 อาทิตย์กว่าจะถึง กว่าขึ้นจากนู่น
ทิ้งหน่อยก็ไม่ได้
ตอนนี้เราก็แวะมาดูของฝากกันนะคะ ซื้อขนมลาไปกินเอง เนี่ย จะซื้ออะไรกินดี อยากกินขนมลา อยากกินขนมลา ขนมลา
หาทั้งวันนะครับมันกินแบบ
ถึงสนามบินแล้วนะคะ สนามบินสุราษฎร์ธานี ตอนนี้เรามาถึงสนามบินกันแล้วนะคะ กำลังจะหาที่ทานข้าวอะค่ะ ตอนนี้อยู่สนามบินสุราษฎร์แล้วนะคะ ก็จะรอขึ้นเครื่องประมาณบ่าย 3 โมงอะค่ะ เครื่องจะ take off รอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ ตอนนี้เรากำลัง รอเห็ดนะคะ ไปกดเงิน ส่วนตอนนี้เราก็รอไม่ไหวแล้วจะทานข้าวแล้วค่ะ มันตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณเที่ยงอะค่ะ นี่คือไข่เค็มทอดนะคะ แล้วก็ผัดสตอ กับหมู อ้าวฉันนึกว่าแกจะไปกับเห็ด
ตอนแรกว่าจะไป
เมื่อวานกันนะคะ ที่มันมีรอยฟกช้ำมีรอยถลอก เห็ดจำจำ ไหนก็ปู และของเห็ดก็จะมีรอยฟกช้ำอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นรอยเขียวๆ
เอาตูดด้วยไหมอ่ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่สนามบิน สุราษฎร์ธานี กำลังจะเตรียมบินไป กรุงเทพดอนเมืองนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจากไปแล้ว เอาไว้ คลิปหน้าจะมารีวิวอีกนะคะ ชมี บ๊ายบาย เห็ด บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย